สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่น้องคำแพงมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งของวันที่ 29 มกราคม 2569 นะคะ วันนี้วันดี ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งผู้ให้และผู้รับไปด้วยกันนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆ นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยของสี่เซียน ของหมอดูเลขเด็ด แล้วก็แม่ริ้วพารวยนะคะ ถ้าผู้ใดมัก ผู้ใดชอบ ผู้ใดที่รอคอยแนวทางของหกสำนักนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอคนละเท่าไหร่เอ่ย คนละสามแชร์ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ เอ็นดูเมตตาในแม่น้องคำแพง น้องคำแพง แล้วก็พี่พหัสด้วยเนาะ ค่ะ อ่ะ กำลังใจทุกดวงจาก FC ทั้งช่องสำคัญสำหรับแม่น้องคำแพงมาตลอดนะคะเนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ได้รับแต่สิ่งดีๆ ตลอดไปนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเนาะ มื้อวานนี้ FC ทั้งช่องถืกลาวบ่ แม่น้องคำแพงถูกอยู่เนาะ ได้ตัวรูดนะคะ ซื้อคำแพงแกงส้มบอกเมื่อวานนี้ว่า <laughs> แม่น้องคำแพงลงเฟซบุ๊กอยู่เนาะค่ะ เพิ่นเลิกโรงเรียนมาประมาณบ่าย 3 ครึ่ง เกือบบ่าย 4 แล้ว แม่น้องคำแพงก็เลยถ่ายคลิปเพิ่นว่า คำแพง วันนี้แม่จะถูกเลขลาวไหม ถูก ถูกสามตัวตรงๆ ก็บอกว่าสามไง สามตัวตรงๆ เพิ่นว่า สามหยังล่ะ สามตัวตรงๆ นะ สามหยัง ก็บอกแล้วว่าสามตัวตรงๆ เพิ่นว่า <laughs> เว้าเป็นตาหัวเด้ แม่น้องคำแพงก็เลยบ่ฮู้แนวสิว่า แล้วก็สามตัวตรงๆ แล้วก็มาสี่ตัวตรงๆ ด้วยนะแม่ เพิ่นว่าเนาะ สามตัวตรงๆ แล้วมาสี่ตัวตรงๆ เลขออก 34 นะคะ FC แต่ว่าแม่น้องคำแพงมักสาม เมื่อวานนี้เลยไปจับใส่ตัวเน้นเนาะ 30 39 แล้วก็ 31 นะคะ เมื่อวานนี้ได้ตัวรูดด้วย ได้ตัวเจาะด้วยนะคะ เฮงๆ ดวงเฮงๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ตลอดไปแบบนี้เด้อนะคะ อันนี้ผู้ใดสนใจเห็นบ่ งามนะคะ FC กำไลแขนที่แม่น้องบูชามาจากอุทยานธรรมนะคะ อุทยานธรรม มันเป็นเครื่องประดับแด่ แล้วก็เป็นเครื่องรางพร้อมนะคะ เนาะ นี่ค่ะ สร้อยคอคู่กัน แต่ว่าแล้วแต่ผู้ใดมีงบน้อยก็บูชาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่ามีสร้อยแล้ว บูชาแค่กี้ก็ได้นะคะ เนาะ ราคาย่อมเยาพอได้มาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงเฮาไว้นะคะ FC เนาะ ถ้าว่าผู้ใดเชื่อและศรัทธาในหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หรือว่าหลวงปู่เบิ้ลเนาะ อยากได้วัตถุมงคลของทั้งสองท่านมาไว้ ติดตัวเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองและครอบครัวก็ให้ทักไลน์มาหาแม่น้องคำแพงได้นะคะ เบอร์ 0653418836 นะคะ แม่น้องคำแพงจะบ่เอาเบอร์โทรขึ้นหน้าจอให้นะคะ เพราะว่าย่านผิดกฎยูทูบเพิ่นเนาะ เพราะว่าเฮายังมีอันนั้นอยู่ ติดเหลืองอยู่เนาะ ซุมื้อนี้เนาะ ให้ระวังเอานะคะ ก็ให้ FC ทั้งช่องติดต่อมาเด้อ เบอร์ 0653418836 เนาะ วัตถุมงคลมีทั้งธูปเสี่ยงทาย แล้วก็มีหลายๆ อย่างนะคะ ทั้งพระเครื่อง ทั้งอีหยังนี่แหละ มีหลายอย่างอยู่ กำไลแขน มีหยังคือแม่น้องคำแพงถ่ายให้เบิ่งหั้นแหละเนาะ ถ้าผู้ใดมักสนใจบูชาตัวใดก็ให้ทักไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะคะ อ่ะ ตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะ มาค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยของวันที่ 28 มกราคม 2569 เมื่อวานนี้เนาะ ฮานอยพิเศษบนออก 601 ล่างออก 06 แล้วก็ผลของฮานอยปกติบนออก 121 ล่างออก 94 ผลของฮานอย VIP บนออก 548 ล่างออก 42 นะคะ เมื่อวานนะคะ ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 8 ตัวเดียวนะคะ 8 มา 1 ฮานอย มาฮานอย VIP จับคู่ให้บ่เข้านะคะ ให้ 83 เลขออก 8448 นะคะ เซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 3 รอง 4 4 มาค่ะ จับคู่เข้าที่ 48 แล้วก็ 48 บนของฮานอย VIP แล้วก็ 49 เลขออก 94 นะคะ ล่างของฮานอยปกติเข้า 2 ฮานอยนะคะ อันนี้มันเป็น 42 แน่นอนนี่ เข้าบนเข้าล่างแล้วนี่เนาะ ส่วนเซียนอุดรวิ่งรูด 5 กับ 7 เมื่อวานนี้ 5 บ่มา 5 มาหลักร้อยนี่เนาะ จับคู่บ่เข้า 5 ก็บ่มา 7 ก็บ่มา ก็ถือว่าหลุดนะคะ ของพี่ประหัสวิ่งรูดเด่น 1 ตัวเดียว เด่น 1 รอง 8 นะคะ 1 มา 8 มา แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ 1 มา 2 ฮานอย 8 มา 1 ฮานอย ก็จับคู่บ่เข้า แม่ริ้ววิ่งรูด 5 ตัวเดียว เมื่อวานนี้บ่มาเลยนะคะ หลุดนี่ 54 พี่มาอยู่ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันนี้กันเลย หมอดูเลขเด็ดนะคะ เมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้ให้เนาะ บ่ได้ลงคลิปในช่อง เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ เพิ่นให้ลาวและเพิ่นบ่ให้ฮานอยนะคะ ส่วนวันนี้ให้มาแล้ว หมอดูเลขเด็ดวิ่งรูดเด่นที่ 9 เม็ดเดียวนะคะ ฮานอยรวม จับคู่ 93 98 99 และ 96 นะคะ ให้ FC ทั้งช่องนะคะ ผู้ใดอยากจะติดต่อหาพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ ก็ให้ติดต่อเบอร์ 0988608841 นะคะ ผู้ใดที่ชอบแนวทางนะคะ ก็ให้ติดต่อพ่อได้เลย ปรึกษาได้เลยเนาะ ชุดคัดเน้นนะคะ FC ก็ติดต่อพ่อไปได้เลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางหยังก็แล้วแต่นะคะ ติดต่อได้โดยตรง เว้าหลายบ่ได้เนาะ เดี๋ยวจะติดยูทูบเพิ่นอีกค่ะ แค่ให้ FC ทั้งช่องเข้าใจว่า อยากได้แนวทางทุกแนวทางคัดเน้นเม็ดเดียวเนาะ ก็ให้ติดต่อเบอร์ 0988608841 นะคะ อ่ะ งวดนี้วันนี้พ่อให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 9 เม็ดเดียวค่ะ 93 98 99 และ 96 นะคะ มาต่อของแม่ริ้วค่ะ แม่ริ้วพารวยวันนี้วิ่งรูดเด่น 5 กับ 1 ชุดเน้นก็คือ 52 53 31 67 39 ชุดรอง 91 51 59 และ 88 นะคะ เมื่อวานของแม่ให้วิ่งรูด 5 ตัวเดียว บ่มานะคะ หลุดค่ะ วันนี้งวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 5 กับ 1 ชุดเน้น 52 53 31 67 39 ชุดรอง 91 51 59 และ 88 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 2 ตัวเดียวค่ะ ชุดเน้น 23 28 ชุดรอง 29 20 นะคะ ฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 2 เม็ดเดียวนะคะ วันนี้ เมื่อวานเซียนเชียงใหม่ก็ให้วิ่งรูดเด่น 8 ตัวเดียว 8 มานะคะ มาฮานอย VIP เนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ วันนี้วิ่งรูดเด่น 2 ตัวเดียวค่ะ 23 28 29 20 เน้นที่ 23 กับ 28 เนาะ มาต่อของเซียนโคราชค่ะ วันนี้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 81 82 83 ชุดรอง 91 92 และ 93 นะคะ เซียนโคราชเมื่อวานนี้ก็ให้วิ่งรูดเข้าอยู่หนึ่งตัว จับคู่ให้เข้า 2 ฮานอยเนาะ มาที่ 48 บนของฮานอย VIP เข้าตรงๆ และ 49 ออกตัวกลับบนของฮานอยปกติ ล่างเนาะ ล่าง ออก 94 ล่างของฮานอยปกตินะคะ เว้าผิดอีกแล้ว วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 81 82 83 ชุดรอง 91 92 และ 93 นะคะ แคปหน้าจอเอาจ้า ไปต่อนะคะ เซียนอุดรเนาะ ให้วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 41 43 ชุดรอง 91 กับ 93 เมื่อวานเซียนอุดรวิ่งรูดเด่นที่ 5 รอง 7 จับคู่ชุดบ่เข้านะคะ 5 กับ 7 บ่มาเลยเมื่อวานนี้เนาะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 41 43 ชุดรอง 91 93 นะคะ มาค่ะ สุดท้ายแล้วเนาะ มาปิดคลิปด้วยของพี่ประหัตกันค่ะ ส่วนตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของพี่ประหัตวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 21 23 ชุดรอง 41 43 นะคะ เมื่อวานของพี่ประหัตก็วิ่งรูดมาทั้งสองตัวนะคะ 1 มา 2 ฮานอยเนาะ ส่วน 8 ก็มา 1 ฮานอย แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 21 23 ชุดรอง 41 และ 43 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางมาฝากมาต้อน FC ทั้งช่องเพิ่มเติมอีกหกสำนักด้วยกันนะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องอีกนะคะ อย่าลืมค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ เฮงๆ ปังๆ นะจ๊ะ ใกล้มื้อเข้ามาแล้วเนาะค่ะ จะได้ลุ้นเลขใหญ่กันนะคะ FC ทางช่องผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็เอามาแลกเปลี่ยนแนวทางกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ เนาะ มาฝากกันแน่ แม่น้องคำแพงก็อยากถืกเลขใหญ่คือกัน บ่ถืกจักเทื่อนะคะ ปี 68 เนาะ ตั้งแต่กลางปีมาบ่ถืกเลยนะคะ FC จนสิ้นปี จนต้นปีนี่ก็ยังบ่ถืกเทื่อนะคะ แต่จังใดจังใดก็สู้ๆ ของวดนี้ดวงเปิด โชคลาภเปิด การงานเปิดให้แน่แม่ รางวัลที่ 1 เข้าได้แม่จักงวดได้แม่เนาะ สาธุ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าแท้ๆ <laughs> ตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ